<coughs> สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเกม Death Come Incoming นะ หรือว่าต้อนรับสู่ความตาย นี่ครับ ภารกิจครับ ไอหมอนี่ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะ เกมนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ เป็นการ ไม่สมควรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเล่นควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะ ดูไอ้หมอนี่นะ ไอ้หมอนี่อยู่ในห้องน้ำ เราจะเอาผ้าเช็ดตัวขึ้นไปแขวน จากนั้นมันจะปีนขึ้นมาหยิบผ้าเช็ดตัว เอาเชือกรัดคอตาย เสร็จกล้าวิญญาณดวงที่สอง มีโฆษณานิดหน่อย นี่แต่เกมเขาสนุกจริงไง วิญญาณอีกหนึ่งดวง โอ้ไอหมอนี่กำลังออกกำลังกาย เล่นอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรจำๆนะพู
ชีน
แทมเปอรีน เราต้องใช้ความคิดเองแล้ว โอ้ยเราเห็นขอ อะไรแหลมๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปเกี่ยวมันกันดูนะ เอาเกี่ยวไม่ได้ อ๋อ เอาพวก ใส่ได้ไหม ไม่ได้ เอาพวก เอามา เอ้ย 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 โอ้ ปิ้ง เอาแล้วไง เอาแล้วไง เดี๋ยว มันต้องมี ปิ้ง ไปเกี่ยวหัว ตาย เสร็จคราวิญญาณดวงที่สาม มีโฆษณาอีกแล้ว ปิดเสียง ปิดเสียง ผ่าน กินโค้กโซดาซะด้วย
แต่นี่เจ๋งว่ะเนาะ
ก็ถือว่าเล่นฆ่าเวลาได้นะเนี่ยก็ถือว่าเล่นฆ่าเวลาได้นะในเกมถือว่าเป็นเกมที่สนุกสนานนะ
ไม่ใช่
แต่ว่ามันให้ความคิดที่ชั่วร้ายพอสมควรนะ
ไม่ต้องแม่จะไปไหน
โอ้ได้อะไรเนี่ย ได้เงิน300อ่ะ
ชมมาหาแม่ ชม แม่เรียกชมอยู่นะ อ้าวยังนะ ยังไม่มานะ
อุ้ยเด็กเนี้ย
อันนี้เป็นโฆษณา
แม่ฉี่ก่อนเร็วๆคุยเลยนะ จะปิดไฟนอนเลย
เดี๋ยวไปฉี่เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ ป้าห้ามไปไหนนะ
นี่กำลังดูซีรีส์อยู่ Check to Date ถ้าเรากดดูโฆษณาตรงนี้นะ บอกให้เราว่าเราควรจะกดอะไรนะ ตอนนี้มีไฮให้กดนะครับ มีขวดโซดากับรีโมท เราจะรีโมทมันก็ไว้กดทีวีสิงั้นเราโซดาดีกว่า เอาโซดาให้มันกินสิ มันชอบใจแฮะ งั้นเอารีโมทให้มันกินได้ไหม ว้าย มันเจอหนังผีรีโมทติดคอตาย โอ้โห แบบนี้ก็มีด้วย
แม่ ค่อยกิน ค่อยกิน
โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย หน้าหนาวผิงไฟเหรอ โอ้ มันล่าซอมบี้ไหม นี่ เอาอะไรใส่ซอมบี้ดิ เฮ้ย ทำไมมันตีไม่ออก เอาไฟละลายซอมบี้ ซอมบี้กัดตาย โอ้โห สุดยอดเกมน่ารัก
ต้องให้กินอ่ะ
กินเลย
เด็กๆต้องชอบแน่เลย กินไป
กินนมด้วย ขึ้นไม่รู้
มา เดี๋ยวมาดูอีกด่านหนึ่งเนาะ
ยุงยุงยุง
อุ้ย มีถังสีเว้ย โอ้ย วัวไม่ชอบสีแดง งั้นเราเอาสีแดงทา สีแดงทา โอ้ วัววิ่งชนเลยจ้า ตาย
กินนมเจาะนม
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ฮาแล้วก็สนุกสนานนะ
หนูอยากเล่นนะ
ยังไงก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะ มันชื่อเกม
เนี่ยเจาะนม
นี่เลย Death Incoming นะ ฝากไว้ด้วย
เจาะเร็วๆกินเร็วๆ